พวกมึงรวมหัวกันเล่นละครตบตาพวกกูมามากพอแล้ว กูไม่ได้โง่
ที่ผ่านมา มีคนเล่นไม่ซื่อ ทำไมว่าจะมองไม่ออก แผนต่ำๆได้เหลียว
มึงกล่าวหากูไม่มีหลักฐาน ได้ ไอ้แก๊งอินทรีกูจะกวาดให้สิ้นซากเลย
ถ้างั้นพวกมึงก็ ทิ้งชีวิตไว้นี่กันแล้วกัน เฮ้ยกับดักไอ้เปียวคุ้มครองป้า ป้าเป็นไงบ้าง
ผมไม่เป็นอะไรเลย